ภาพชัดเสียงชัดไหม นะคะวันนี้ไม่สอนตีเค้กนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสอนเสร็จปุ๊บจะเอาลิงก์นะคะมาแปะไว้ให้นะคะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวได้เรียนเหมือนกันคือสูตรนี้เป็นสูตรที่กุ้งทำขายที่บ้านเนาะและทีนี้วันนี้จะมาสอนทำเฉพาะ เนื้อ หน้ามะพร้าวอะค่ะหน้ามะพร้าวเอาไว้ราดตัวเค้กเนาะและทีนี้ซึ่งปกติแล้วอะปกติเดี๋ยวกุ้งจะเล่าให้ฟังก่อนนะเครดิตได้มาจากเชฟนุ่นนะคะสูตรหน้ามะพร้าวนี้เนาะ ปกติที่กุ้งทำเนื้อมะพร้าวเอาไว้ราดตัวเค้กอะกุ้งจะไม่ผสมอะไรใดๆเลยหมายความว่ากุ้งจะเอามะพร้าวน้ำหอมกับ เนื้อที่ได้นะคะเอาไปเชื่อมแค่นั้นเองแล้วก็เอามาทิ้งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็จะเอามาราดตัวเค้กเลยซึ่งอายุการจัดเก็บของเขาได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะซึ่งนานมากเนาะแต่ที่กุ้งมาทำสูตรของเชฟนุ่นเนี่ยคือเขาจะมีส่วนผสมของนี่เลยมีส่วนผสมของนี่เลยนะคะใช้ทั้งหมดเลยได้ทั้งน้ำมะพร้าว กะทิแล้วก็นมข้นจืดนะคะนมข้นจืดแล้วก็เนื้อมะพร้าวน้ำตาลเกลือนะคะแล้วก็แป้งกวนไส้ซึ่งมีส่วนผสมหลายๆอย่างแต่ว่าอายุการจัดเก็บกุ้งดูจากส่วนผสมแล้วคืออยู่ไม่ได้เกิน3วันแน่ๆนะคะแต่ว่ากุ้งก็อยากจะมาเปลี่ยนรสชาติดูบ้างนะคะว่าถ้าทำสูตรนี้แล้วจะอร่อยนัวไหมอะไรอย่างนี้เนาะเรามาทำกันเลยเริ่มแรกนะคะเราจะใช้แป้งกวนไส้นะคะกุ้งจะบอกเต็มสูตรนะคะ แป้งกวนไส้32กรัมนะคะใส่เข้าไปเลยนะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะเกลือครึ่งช้อนชาใส่เข้าไปนะคะ น้ำตาลทราย50กรัมนะคะใส่เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องกวนตรงนี้ กวนเกลือ แป้งกวนไส้แล้วก็น้ำตาลให้กระจายตัวดีก่อนนะคะให้กระจายตัวดีก่อน เพราะว่าเราถึงจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะคะอันนี้น้ำมะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าว180กรัมนะจ๊ะ ใส่เข้าไปอย่าเพิ่งใส่หมดนะอย่าเพิ่งใส่หมดเพราะว่าเราจะให้แบบว่า ให้แป้งกับน้ำเข้าผสมเป็นเนื้อเดียวกันก่อนแล้วเราค่อยใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเนาะเพราะว่าถ้าเราใส่ไปทีเดียวพรวดเลยเนี่ย แป้งเขาจะเป็นก้อนนะคะซึ่งจะทำให้เรากวนยากทำงานยากนะคะ พอเป็นแบบนี้แล้วใช่ป่ะ พอหมดผงแป้งแล้วนะคะพอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ เราจะใส่น้ำมะพร้าวทั้งหมด180กรัมอันนี้กุ้งจะบอกเต็มสูตรแต่ว่ากุ้งทำแค่เศษ1/4แค่นั้นนะคะทำเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ แล้วก็น้ำกะทินะคะ150กรัมนะจ๊ะใส่เข้าไป น้ำกะทิ150กรัมนมข้นจืดตานกเหยี่ยวนะคะ100กรัมนะคะ อันเนี้ยพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะเอาไปตั้งไฟกันเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวอย่าเพิ่งใส่นะไว้ใส่ทีหลังนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวกุ้งจะพาไปตั้งไฟเลยเนาะ ต้องคนตลอดเวลาเลยนะคะ ไฟอ่อน พอคนเขาจนข้นนะคะพอแป้งข้นเสร็จปุ๊บแล้วก็จะกวนต่ออีกประมาณสัก30 วินาทีเนาะเพื่อให้แป้งเขาสุกดีนะแล้วก็เราก็จะใส่ปิดเตาแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวไปนะคะ กวนตลอดเวลาห้ามละไปไหนเพราะว่าถ้าเขาได้ปุ๊บเขาได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบศาสตร์นวดหน้านะคะไปเรียนได้เลยนะคะกุ้งปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะบนเพจนี้เนาะสอน part 1ถึง part 8แบบสอนละเอียดทุกขั้นตอนคุณสามารถเอาไปเปิดร้านทำเงินได้เลยอะค่ะ ถ้าใครชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ผลิตผลงานดีๆออกมาเนาะ ข้นแล้วนะคะแป้งเขาเริ่มข้นแล้ว พอแป้งเขาเริ่มข้นเนี่ยเราต้องเร่งมือนิดนึงนะ พอเราเร่งมือเสร็จปุ๊บเราจะกวนต่ออีกประมาณสัก30 วินาทีนะคะเพื่อให้แป้งเขาสุกดีนะคะ เพื่อให้แป้งเขาสุกดีแล้วเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปแล้วก็ปิดเตานะคะ พอเขาได้เสร็จปุ๊บเราต้องเอาไปแช่เย็นก่อนนะเราต้องเอาไปแช่เย็นเราอย่าเอาไปโรยหน้าเค้กณตอนนี้เลยนะเราต้องรอให้เขาเย็นสนิทก่อน ไฟดูเอานะคะ ไฟกลางเนาะดูเอา คือเวลาเรากวนแป้งตรงนี้ค่ะเราต้องกวนให้เขาข้นดีนะคะเพราะว่าถ้าเรากวนเขาไม่ข้นดีเนี่ยเวลาเราเอาไปใส่หน้าเค้กอ่ะเขาอาจจะคืนตัวได้นะ เพราะว่าถ้าเขาคืนตัวมันก็จะเป็นน้ำแฉะๆเนาะ เตาบ้านกุ้งไม่เสถียรนะกุ้งก็ต้องคอยปรับอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้นะคะพอเขาได้แบบนี้เห็นชัดไหมจ๊ะเห็นชัดไหม เราจะกวนต่ออีกประมาณสัก30 วินะคะ นี่นะคะเห็นชัดไหมประมาณนี้ ดูแบบว่าให้เขาเป็นรอยไม้พายให้รอยเป็นรอยไม้พายรอยหัวตะกร้อค่ะอ่ะเดี๋ยวกุ้งจะกวนต่ออีกแป๊บหนึ่งเนาะ เนี่ยเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ อ้าว30 วินาทีกุ้งจับเวลาไว้แล้วนะอ้าวครบแล้วนะกุ้งปิดเตาเลยเนาะพอปิดเตาเสร็จปุ๊บนะคะแล้วกุ้งจะใส่เนื้อมะพร้าวอันเนี้ยได้จากมะพร้าว1 ลูกนะคะ แต่ในสูตรของเขาอะที่กุ้งบอกไปตะกี้คือมะพร้าว2 ถึง 4 ลูกนะคะ ถ้าคุณชอบเยอะคุณก็ใส่ไปได้เยอะเลยนะคะเนี่ย เราก็จะได้ไส้มะพร้าวหน้ามะพร้าวที่แบบว่านัวๆเนาะนัวๆ ประมาณนี้นะคะหอมมากเลยค่ะ มันหอมเนื้อมะพร้าวหอมน้ำมะพร้าวหอมกะทิเนาะหอมนม นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราต้องเอาไปทิ้งให้เขาเย็นสนิทก่อนแล้วค่อยเอามาราดตัวเค้กนะคือที่ทำเป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวกุ้งจะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวกุ้งจะทำให้เค้กที่เสร็จแล้วนะคะคุณจะทำเป็นใส่ถาดสี่เหลี่ยมหรือจะทำเป็นทรงอะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจชอบนะแต่อันเนี้ยเป็นไส้ที่เราทำตะกี้ค่ะที่เขาเย็นตัวแล้วนะที่พร้อมที่จะเอามาราดเค้กแล้วเนาะอ่ะ ทีนี้ กุ้งจะเอาเค้กที่ตัดไว้นะที่ตัดไว้ กุ้งก็จะเอามาลองใส่กระดาษอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเค้กชิฟฟ่อนนะคะเป็นชิฟกุ้งจะทำแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วปกติกุ้งจะราดครีมด้วยนะกุ้งจะแบบปาดครีมเขาก่อนนะคะแล้วก็เอาเนื้อมะพร้าวราด อีกทีนึงนะคะอันนี้นะคะ เนื้อเค้กก็ จะประมาณอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวกุ้งจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู2ชิ้นนะจ๊ะนี่นะคะ เราจะทำเป็นเราจะเอาเนี่ยมันมีขายตามร้านอุปกรณ์ที่ขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะถุงพลาสติกที่ไว้พันเค้กอะค่ะ ที่เวลาเราจะใส่กล่องเนาะมันจะได้แบบว่ามันจะได้ไม่เลอะเทอะเละเทะอะค่ะแล้วเค้กเนื้อเค้กเราก็จะไม่แห้งด้วยเนาะและกุ้งก็จะทำแบบนี้เนาะเอาสกอตเทปติดเขานิดนึงนะคะ เอาสกอตเทปติดเขานิดนึง แล้วอันนี้ กุ้งจะไม่พันแล้วกันเดี๋ยวกุ้งจะไว้ชิมเนาะ มันก็แค่นี้ค่ะ เนี่ยถ้าคุณจะใส่กล่องสามเหลี่ยมใช่ป่ะ คุณก็ทำแบบนี้ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วทีนี้ นี่นะคะเนื้อมะพร้าวที่เราได้ตะเกีย แต่รอให้เขาเย็นก่อนนะเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปค่ะโรยหน้าเข้าไปเนาะเป็นเค้กที่แบบว่านัวหน้านัวมากเลยเดี๋ยวกุ้งจะลองมาชิมนะว่ามันแบบว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะเพราะว่ากุ้งไม่ได้ปกติที่ทำขายอะไม่ได้ทำแบบนี้ นะคะเราก็เกลี่ยให้เขานิดนึงนะคะเกลี่ยให้เขาแบบทั่วๆนิดนึงนะ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ตามใจชอบแล้วแต่ที่จะราคาจะขายเลยนะคะ เดี๋ยวขอจัดระเบียบนิดอันนี้กุ้งทำขนาดเค้กแค่1 ปอนด์แค่นั้นนะคะ ปกติกุ้งก็จะขายแบบว่าชิ้นละ35อะไรเงี้ย3 ชิ้น100ถ้าเค้กขนาด1 ปอนด์นะ ใส่เข้าไป นะคะอ่ะทีนี้บ้านปกติเขาจะเอาอะไรมาประดับกันแล้วแต่บ้านกุ้งมีต้นอันนี้ค่ะต้นอะไรนะเขาเรียกว่า กุ้งก็ใส่ประดับไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็ ใส่ฝาปิดนะคะใส่ฝาปิดพร้อมที่จะขายแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เนี่ยประมาณอย่างนี้ค่ะประมาณอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้ ชิ้นเมื่อเช้าที่กุ้งทำไว้ กุ้งก็จะเอามาใส่กล่องขายแบบเนี้ย นะคะ นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้ซึ่งเขาก็จะไม่เลอะเทอะแต่ว่าคุณต้องใส่ตู้เย็นตลอดเวลานะคะเพราะว่ามะพร้าวเขาจะเสียง่ายเนาะ กุ้งว่าสูตรนี้นะคะอายุการจัดเก็บของเนื้อมะพร้าวเนี่ย คงจะแบบว่าอยู่ได้ไม่นานนะคะอยู่ได้ไม่นาน แต่สูตรของกุ้งคือไม่ผสมใดๆเลยเอามะพร้าวน้ำหอมล้วนๆเลยอะไปเชื่อมแค่นั้นแล้วก็เอามาโรยหน้าเค้กแต่ก่อนที่จะโรยหน้าเค้กกุ้งเอามาปาดครีมก่อนนะกุ้งเอามาปาดครีมก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวกุ้งจะชิมให้ดูนะจ๊ะกุ้งก็เลยไม่พันพลาสติกนะ จะชิมให้ดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเนาะ อ่ะโปะเข้าไปเยอะๆค่ะชอบ <laughs> วันนี้ไม่ได้สอนตัวเค้กนะคะเดี๋ยวกุ้งไม่ต้องตกใจนะคะคนที่เข้ามาทีหลังเดี๋ยวกุ้งจะหาลิงก์มาแปะไว้ให้นะคะลิงก์เคยคือหมายความว่าเคยสอนไปหลายรอบแล้วชิฟฟ่อนเนาะ ประมาณ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ไม่มีครีมเลยนะมีแต่เนื้อเค้กกับมะพร้าวอะค่ะไม่มีครีมวันนี้แต่ที่กุ้งขายกุ้งจะปาดบัตเตอร์ครีมด้วยแล้วก็เอามะพร้าวที่เราเชื่อมไว้มาโปะแค่นั้นเองนะคะ น่ากินไหมง่ายๆเนาะ เดี๋ยวกุ้งจะลองชิมแบบว่า ไส้มันก่อนนะ อันนี้ใช้เนื้อ มะพร้าวน้ำหอมนะ มันหอมมันนัวมากเลยค่ะ แล้วก็มันก็จะ มีรสชาติกว่า เนื้อมะพร้าวเฉยๆที่กุ้งเชื่อมน้ำตาลเฉยๆเนาะมันก็จะเข้มข้นอร่อยกว่ากันคนละแบบนะคะ แต่อายุการจัดเก็บเขาก็จะสั้นเพราะว่าเขามีส่วนผสมของแป้งน้ำตาลนมกะทิหลายอย่างเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะชิมทั้งเนื้อมะพร้าวด้วยทั้งเค้กด้วย จะหล่นไหมเนี่ย มันอร่อยลงตัวมากเค้กเนื้อนุ่มมาก <laughs> เค้กนุ่มละเอียดแบบว่ามันเข้ากันแบบลงตัวมากกับสูตรมะพร้าวสูตรนี้นะคะ อร่อยอะ อร่อยลงตัวมากค่ะ แล้วเดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรให้นะ หอมมากอร่อยมากแต่ว่าต้องขายเร็วๆนะต้องขายให้มันหมดภายในวันสองวันอะไรเงี้ย ห้ามเกินนั้นเพราะว่าหน้ามะพร้าวเขาจะเสียเร็วนะคะ อ่ะ อร่อยลงตัวรับรองเลยการันตีนะคะแล้วเดี๋ยวกุ้งจะไปบอกสูตรนี้นะคะสูตรเนื้อเค้กช็อปชิฟฟ่อนเป็นสูตรที่กุ้งทำขายที่บ้านนะคะเดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรให้ แล้วถ้าใครชอบก็ช่วยกดติดตามนิดนึงนะคะเป็นกำลังใจกันเนาะแล้วเดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรให้นะคะทั้งสูตรที่เป็นเนื้อชิฟฟ่อนแล้วก็สูตรที่เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ โอเคมาแล้วไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกแชร์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ